สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Stop Gambling หยุดการพนัน วันนี้ผมมาพูดคุยในหัวข้อรวยได้ด้วยพนันออนไลน์ แต่แล้วใครล่ะที่รวย แน่นอนครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ตอบว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่รวย แล้วเขารวยมาจากไหนล่ะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ ก่อนอื่นมารู้จักกับการพนันออนไลน์ก่อนนะครับ การพนันออนไลน์ก็คือการที่เราเดิมพันผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางมือถือใช่ไหมครับ หรือว่าเว็บไซต์พนัน ซึ่งสมัยนี้คนส่วนใหญ่จะเริ่มติดมือถือหรือว่าโทรศัพท์กันมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้สื่อช่องทางการเข้าถึงการเล่นพนันออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นการเล่นผ่านทางมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะเพียงแค่นี้ก็เล่นได้แล้วเข้าถึงง่าย เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะหรือว่าวัยผู้ใหญ่ที่ทำงานมีเงินเดือนแล้วมีเงินเก็บนะครับ เมื่อเข้าไปเล่นแล้วก็ทำให้อยากกลับเข้ามาเล่นอีกนะครับทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับ ง่ายมากขึ้น และสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทุกคนส่วนใหญ่นิยมเล่นออนไลน์กันมากขึ้นก็เพราะว่าเว็บมันเปิดบริการนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ และยังมีโปรโมชั่นต่างๆ หลอกล่อให้นักพนันนักเสี่ยงโชคนะครับ เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลานะครับ เล่นได้ทุกเวลาได้ทุกที่แม้แต่เวลาทำงานนะครับ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเล่นนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หมดตัวกันทุกคนนะครับ และมาพูดถึงเรื่องการเปิดเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์พนันออนไลน์เดี๋ยวนี้นะครับ เปิดง่ายแล้วก็ใช้ทุนน้อยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสมัยนี้พวกเว็บพนันออนไลน์ค่อนข้างสร้างเว็บกันได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็มีพวกเอเย่นแตกแขนงจากเว็บแม่ขึ้นมาอีกมากมายนะครับแล้วก็ที่เราเห็นผู้หญิงนะในไลฟ์สดนะครับตรงนี้ก็มาจากบ่อนจริงๆนะ มันก็เกิดขึ้นจากคนที่ทำเว็บนั่นแหละนะครับ หรือว่าเจ้าของเว็บไปมีเอี่ยวกับบ่อนนั้นๆนะ แล้วก็มีการดึงลิงก์เข้ามานะครับ แล้วก็ถ่ายทอดสดทำเป็นเว็บขึ้น ไอ้พวกที่เขียนโปรแกรมต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆนะครับ มันก็เขียนสร้างเว็บโปรแกรมขึ้นมา เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่ามีความมั่นคงเป็นเว็บตรงนะ มีโปรโมชั่นต่างๆที่เข้ามาหลอกล่อนะครับ มีเกมต่างๆ วิธีการเล่นการฝากเงินถอนเงินโบนัสต่างๆนะครับ แล้วก็การโอนว่ามีการโอนจริงนะ ทุกอย่างเพื่อให้ดูที่น่าดูน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็คนอยากกลับเข้าไปเล่นอีกนะครับ ส่วนเทคนิคการโกงของเว็บนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ทั้งโกงการ แจกไพ่บ้างนะทำระบบล่มบ้างนะครับ สารพัดวิธีการโกงนะครับ หรือว่าพวก เว็บเล็กๆนะครับ ที่ทุนไม่หนานะครับ เมื่อ ขาดทุนจากตรงนี้ก็อาจจะมีการปิดเว็บหนีอย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับ สำหรับ มันมีวิธีการโกงหลายหลายแบบนะครับ อาจจะโกงทั้งระบบหรือว่าเฉพาะเจาะจงก็อย่างเช่นการโกงยกตัวอย่างบาคาร่านะครับ ก็คือการโกงตอนแจกไพ่นะ การออกผลไพ่แล้วการทำงานของมันนะครับ บางครั้งก็จะทำให้ระบบรวนนะ เมื่อตอนคุณเล่นได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการไปรีเซ็ตระบบใหม่ในช่วงที่คุณขาขึ้นนะ หรือบางครั้งก็ปิดระบบไปนะครับ อาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อยกลับ รีเซ็ตกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สตาร์ทกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับกลโกงนะที่ดูเหมือนว่าไม่โกงนะ ก็คือช่วงแรกๆนะครับ เว็บพวกนี้มันจะปล่อยให้ได้นะ แล้วต่อไป พอคุณแทงนะ อย่างเช่นเริ่มจากหลักหมื่นหลักแสนครั้งแรก ก็อาจจะปล่อยให้คุณได้ไปก่อนนะครับ พอ อ่า ปล่อยให้คุณได้นะครับ มันก็จะกินอีกฝั่งที่น้อยๆก่อนเพื่อหลอกให้คุณตายใจนะครับ แล้วพอสักพักคุณกลับเข้ามาเล่นอีกนะครับ อ่าทีเนี้ย มันจะรู้ละนะว่าจะต้องทำยังไงจัดการยังไงกับคุณนะครับ ส่วนเรื่องการตลาดของพนันออนไลน์นะครับ ปัจจุบันก็ใช้ระบบ ออนไลน์มากกว่านะครับ จะใช้จากสื่อช่องทางต่างๆนะครับ ที่คนเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ ที่มีคนติดตามมากๆนะครับ พวกเว็บพนันก็จะติดต่อเข้าไปนะครับ หรือว่าพวกช่อง อย่างเช่นช่อง YouTube พวก ยูทูบเบอร์ใหม่ๆนะครับ ที่ต้องการสปอนเซอร์นะครับ พวกสื่อพวกเว็บพนันพวกนี้ก็จะแอบแฝงเข้าไปนะครับ สนับสนุนนะครับ หรือว่ามีการยิง ad โฆษณาขึ้นนะครับ ที่ช่องโดยที่ไม่สามารถที่ ทางช่องที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วก็ เรื่อง ตามเว็บบอลนะครับ หรือว่าเช็คผลบอลต่างๆ อะไรพวกนี้เว็บหนังฟรีหนังเถื่อนพวกนี้นะครับ ก็จะมีพวกเว็บพนันพวกนี้เป็นร้อยๆเว็บนะครับ ซึ่ง การเสียค่าโฆษณาก็ไม่กี่บาทนะครับ ต่อไปพูดถึงรายได้ของเว็บนะครับ ซึ่งจากยอดเล่นอย่างเช่นยอดเล่น หนึ่งร้อยบาทนะครับ เจ้าของเว็บจะเสียแค่สิบบาทที่เหลือก็คือ เก้าสิบบาทคือรายได้ของเว็บ ซึ่งเว็บนะครับ ที่มีคนเล่นอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นคนติดตามประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ที่เล่นประจำหลักๆนะครับ ก็จะมีประมาณ สองถึงสามพัน คน อันนี้ก็คือมีตัวตนเล่นจริงๆนะครับ มีการเล่นทุกวันซึ่งรายได้ หลักๆนะครับ ต่อวันนะครับ อ่าก็คือซึ่งไม่ใช่ ในช่วงที่พีคๆหรือว่าช่วงเทศกาลอะไรนะครับ อ่า พวกนี้ก็คืออาจจะกำหนดตายตัวไม่ได้นะครับ แต่ขั้นต่ำแน่ๆนะครับ ถ้ามีคนเล่นประจำประมาณ สองถึงสามพัน คนต่อวันนะครับ รายได้ หลักแสนขึ้นแน่ๆนะครับ สองถึงสามแสนถึงห้าแสนนะครับ บางวันนะครับทะลุขึ้นหลักล้านต่อวันนะครับ มีแน่นอนนะครับ แล้วก็รายได้ตรงเนี้ย แค่เว็บเว็บเดียวนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ การ กินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เว็บ กินที่เว็บได้นะครับ ส่วนอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือปล่อยให้ลูกค้า ได้ไปนะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงลูกค้าไว้ไม่ให้หนีไป ไหนนะครับ ให้กลับเข้ามาเล่นอีกนะครับ ส่วนสำหรับ เอเย่นนะเอเย่นก็ไม่ใช่เจ้าของเว็บเนาะเอเย่นก็คือ อ่าเป็นคน แตกแขนงรับช่วงต่อมาจากเจ้าของเว็บอีกทีนึงนะครับ พอถึงเวลากำหนดนะครับ เคลียร์นะครับ ก็จะเคลียร์กับเจ้าของเว็บอีกที แล้วก็มาแบ่งส่วนแบ่งตามที่กำหนดไว้อย่างเช่น แบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แปดสิบ ยี่สิบ แล้วแต่จะตกลงกันนะครับ แล้วก็ให้เอเย่น ทำการตลาดให้นะครับ สังเกตดูเวลาโดนจับจริงๆนะครับ ก็คือจะจับ แต่เอเย่นใช่ไหมครับ สาวไม่ถึงตัวเจ้าของเว็บสักทีนะครับ สงสัยกันหรือเปล่านะครับว่า ทำไมไม่ถึงตัวการใหญ่สักทีนะครับ พวกตัวการใหญ่ก็นอนกินนิ่มนะครับ ใช้เงินสบายนะครับ เพราะว่าพวกนี้รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ส่วยนะ ผมพูดไว้เลยนะครับ ตรงนี้มีส่วย มาเอี่ยวแน่นอนนะครับ เว็บพนันนะครับ ทุกเว็บต้องมี connection นะครับ เหมือนกับคุณทำธุรกิจพวกผับพวกบาร์อะไรพวกนี้แหละนะ คุณก็ต้องจ่ายส่วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เว็บพนันก็เหมือนกันนะ บอก อ่าง่ายๆเลยก็คือ ทุกเว็บจะเข้าไปคุยนะครับ กับคนที่คิดว่าพอจะคุยได้นะครับ ก็บอกว่าพี่ผมจะเพิ่มเงินส่วนตรงนี้ให้พี่นะในแต่ละเดือนนะครับ ช่วยเว็บผมหน่อย ยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์ในส่วนตรงที่ได้ตรงนี้อีกนะครับ อ่าผม ที่ผมพูดอ่ะผมยังไม่ได้พูดนะครับว่าใครรับเงินในส่วนตรงนี้นะครับ แต่ผมจะบอกว่าแบบส่วยมันมีจริงๆครับกับระบบเว็บพนันออนไลน์นะ และท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่าการพนันนะครับ มันก็เหมือนสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ จะเสียหรือว่าจะได้หรือว่าคุณรู้ว่ามันไม่ดียังไงนะครับ คุณก็ยังอยากกลับมาเล่นอีกเหมือนเดิม เพราะว่าทุกคนคิดว่ามันหาตังค์ได้ง่าย สะดวกสบายนะครับโอนง่ายจ่ายเร็วใช้คล่องนะครับ แต่ความโหดร้ายของเว็บพนันออนไลน์มันแบบร้ายแรงมากนะครับ เหมือนว่าคุณติดยาเสพติดอ่ะ คุณก็ต้องกลับมาเสพอีกเหมือนเดิม พนันมันก็เหมือนกัน คุณได้เท่าไหร่คุณก็ไม่พอหรอก มีแต่จะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะชนะมันยังไง คุณได้กำไรจากตรงนี้หรือเปล่า คุณก็ยังไม่รู้เลยนะครับ มันจะสิ้นสุดตรงไหน ต้องได้เท่าไหร่หรือหมดเท่าไหร่ถึงจะพอนะครับ ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อหรือว่าหารายได้มาให้กับพวกเว็บพนันออนไลน์พวกนี้ คุณต้องไม่เข้ามาลองหรือว่าเข้ามาเล่นมันเด็ดขาด หรือถ้าใครเล่นอยู่นะครับ ถ้าคุณอยากจะชนะเว็บพนัน คุณต้องเลิกพนันยอมแพ้มันนั่นแหละคือชัยชนะของคุณสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่มเลิกพนันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามนะครับ เพื่อดันคลิปนี้ให้คนอื่นได้ฟัง แล้วก็ได้เข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับเราก็คือเลิกพนันแล้วก็ต่อต้านพนันออนไลน์นะครับกลุ่มก็จะมีลิงก์ใต้คลิปทุกคลิปนะครับ เข้าไปดูแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มพูดคุยกันได้นะครับ เข้าไปพูดคุยระบายแชร์ประสบการณ์ได้เลยนะครับ การพนันมันเลิกยากนะครับ แต่เลิกได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ